แล้วเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่หมอชิดนะคะ ตามถนนหนทางสายเหนือสายอีสานเนี่ยต้องบอกว่าการจราจรหนาแน่น
ครับ แน่น
แล้วบางส่วนเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคือเขาทยอยเดินทางกลับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ
ฮะ ใช่บางคนลาเลยแล้วหยุดยาวเลย
แต่วันนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าการเดินทางเนี่ยน่าจะสูงที่สุดสำหรับกรณีการเดินทางกลับภูมิลำเนา
ครับ
แล้วเดี๋ยว 16 เมษายนเนี่ย
ก็กลับอีก
ตอนกลับเนี่ยก็น่าจะเยอะนะคะ อันนี้คือบรรยากาศถนนมิตรภาพสายอีสานใช่ไหมคะ
ฮะ อันนี้มิตรภาพไม่เคยเปลี่ยนแปลงฮะ
ค่ะหนาแน่นตลอด
คือใช่วันหยุดวันเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ทีไรติดยังไงก็ติดอย่างนั้นคือหลายคนก็พยายามจะออกช้าหน่อยออกไวหน่อยสุดท้ายคือมีอยู่2อย่างติดมากกับติดน้อยฮะ
ค่ะประตูสู่ภาคอีสานนะคะ ดูการจราจรอันนี้คือภาพสดๆตอนนี้เลยคุณผู้ชม หนาแน่นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเคลื่อนตัวได้พอสมควรเนี่ยค่อยๆตามกันไป
ใช่
แล้วคิดว่าสายๆกว่านี้หรือว่าช่วงค่ำวันนี้น่าจะแบบ
ก็น่าจะแน่นเพราะว่า
ติดขัดเลยทีเดียว
บางท่านทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกช่วงเย็นๆ
ใช่นะคะ คือใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องระมัดระวังนะคุณผู้ชมเพราะว่าอุ้ยแล้วเนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ย
ฮะ
ดูสิ
โอ้นี่
ก็พากันกลับบ้านขนข้าวขนของบางคนก็ต้องนั่งท้ายกระบะ
กลับอะ ใช่จริงๆนี่ร้อนนะ แล้วก็บางทีเห็นอย่างผมคนต่างจังหวัดอะเวลาใครจะกลับบ้านก็จะโทรถามกันกลับไหมกลับด้วยกันยังไงบางทีรถกระบะขออนุญาตจริงๆมันอันตรายนะผิดกฎหมายแต่ว่าบางท่านก็คือนั่งกัน5คน7คนหลังรถกระบะเนี่ย 7-8 ชั่วโมงนะกลับบ้าน
วิถีชีวิตนะของคนไทยเราคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะเกาะติดอยู่ที่บริเวณถนนมิตรภาพแถวแถวปากช่องนครราชสีมานะคะคุณอิทธิพัฒน์ปิดาโรจน์รายงานสดเข้ามาค่ะคุณอิทธิพัฒน์เชิญค่ะ
ครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ
เราอยู่ในพื้นที่ทางหลวงของจังหวัดสระบุรีด้านหลังของผมก็คือโรงปูนนะครับซึ่งการจราจรจุดบริเวณนี้ก็จะชะลอตัวเป็นช่วงๆครับจุดนี้รถยังสามารถที่จะเคลื่อนตัวได้ดีนะครับแต่ถ้าไปจากจุดนี้เพียงแค่อีก2กิโลเมตรครับรถก็จะติดชะลอตัวครับเพราะว่าตอนนี้บรรดารถที่ทยอยเดินทางเข้ามาจากกรุงเทพมหานครมาจากถนนสายเอเชียแล้วก็มาตัดเข้าพื้นที่ทางที่จะไปทางภาคอีสานเนี่ยนะครับทำให้การจราจรณเวลานี้ครับก็เริ่มที่จะหนาแน่นขึ้นครับโดยประชาชนนั้นมีจุดมุ่งหมายจะไปภูมิลำเนาครับเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์หลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมานานหลายปีนะครับจากปัญหาโควิด -19 ซึ่งเส้นทางหมายเลข 2 หรือว่าถนนมิตรภาพจากจุดนี้ครับสระบุรีนั้นมุ่งหน้าไปภาคอีสานครับช่วงที่จะขึ้นเนินมวกเหล็กนะครับสระบุรีรถจะชะลอตัวเห็นเป็น แนวทางยาวเลยนะครับซึ่งเมื่อเข้าเขตจังหวัดสระบุรีนะครับจุดบริเวณนี้ก็จะทำให้การจราจรนั้นเคลื่อนตัวได้ช้าลงครับแต่ว่าถ้าเข้าไปทางพื้นที่ของกลางดงปากช่องจุดนี้ก็จะมีปัญหาอีกหนึ่งจุดนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ประชาชนนั้นจะแวะซื้อผลไม้ครับทำให้ต้องจอดแวะข้างทางแล้วก็จะต้องถอยรถเข้าถอยรถออกครับทำให้การจราจรบริเวณช่วงอำเภอปากช่องเนินเขากลางดงก็ติดขัดนะครับ หลังจากจุดบริเวณนี้ครับก็จะมีจุดที่ติดขัดอีกหนึ่งจุดครับก็คือจุดที่จะไปบริเวณคลองไผ่เขื่อนลำตะคองครับจุดนี้ครับรถจะชะลอตัวครับเพราะว่าเป็นเนินสูงครับขณะที่ประชาชนที่ทยอยกันเดินทางมาวันนี้นะครับบอกว่าตั้งใจครับที่จะมาช่วงเช้าครับเพราะว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงค่ำที่ช่วงค่ำวันนี้จะมีรถหนาแน่นกว่านี้นะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์นะครับสำหรับตัวเลขประชาชนที่จะเดินทางในวันนี้ครับ 648,530 คันและพื้นที่ภาคอีสานก็เป็นเป้าหมายมากที่สุดนะครับ การอำนวยความสะดวกตอนนี้หลายพื้นที่นะครับตั้งจุดอำนวยความสะดวกเอาไว้ แล้วก็มีการเปิดช่องทางการจราจรพิเศษด้วยนะครับโดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเปิดให้บริการจุดของ M6 นะครับมอเตอร์เวย์โคราชให้ประชาชนนั้นกลับภูมิลำเนาครับเพื่อที่จะลดความแออัดของสภาพการจราจรขณะเดียวกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก็จะเปิดช่องทางพิเศษทางฝั่งขาเข้าที่คุณผู้ชมได้เห็นฝั่งทางด้านขวามือของผมนะครับฝั่งทางนั้นก็จะมีการเปิดจราจรช่องทางพิเศษเพื่อที่จะให้รถนั้นวิ่งได้อย่างคล่องตัวถ้าคุณผู้ชมดูป้ายขับขี่ปลอดภัยณเวลานี้นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีป้ายจำกัดความเร็วอยู่เพราะว่าบางจุดที่ช่วงที่ทำความเร็วได้ประชาชนก็จะ ทำความเร็วกันอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับการใช้รถใช้ถนนเนื่องจากว่าความเร็วก็เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดจากความประมาทในช่วงของ7วันอันตรายที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นเน้นย้ำให้ประชาชนกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับและนี่คือบรรยากาศการเดินทางล่าสุดครับของถนนมิตรภาพช่วงจังหวัดสระบุรีครับ
ขอบคุณคุณอิทธิพัฒน์นะคะ ก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับ